ทิมพิธาลงพื้นที่ระยอง ชาวเน็ตโฟกัสเสื้อที่ใส่ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกเปิดไฟเขียวไหมพ่อคะนำเอาลูกๆนะคะ ว้าวุ่นสิคะงานนี้
ก็เลยพอมีเวลา ไอ้ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะ
เปิดเนี่ยเพราะว่าแบบเออรอ approve หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือนักข่าวก็โยนมาให้แอฟแอฟรอ approve หรือเปล่าเหมือนแอฟรอ approve คนอื่นแอฟก็เลยเหมือนพูดเล่นกลับไปว่าอ๋อไม่ค่ะรอเขา approve
เออ
คือด้วยความ
นี่แหละไอ้คำว่ารอเขา approve
คืออันเนี้ยขอโทษคือ
มันเลยกลายเป็นว่า อ๋อ พี่แอฟมีละ
อืม
แค่ตอนเนี้ยรอ
เราอีกฝ่ายหนึ่ง approve
ฝั่ง อีกฝ่ายหนึ่ง approve
ไม่คือเราก็ไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเป็นแบบ
ว่าแต่ที่คุณทิมใส่เสื้อลายส้มกับแอปเปิลชัดเจนขนาดนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าพ่อไฟเขียวหรือว่าพ่อแอปพูฟหรือเปล่าคะ
อ๋อที่ยังไม่ไฟเขียวไฟแดงหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นเพราะว่าเออเราเป็นคนแบบ control อะไรเงี้ย
ก็ทำเอาด้อมส้มทีมแอปนะคะมโนจิ้นโดดขึ้นเรือพายต่อไม่รอแล้วนะ
คือแค่ให้รู้สึกว่าแค่นั้นเองว่าไม่ใช่จริงๆแล้ว ทุกๆอย่างถ้ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องเป็นความ
สรุปงานนี้ความสัมพันธ์ของคุณทิมพิธาและก็คุณแม่คนสวยแอปนะคะจะแค่คู่จิ้นหรือว่างานนี้เนี่ย
เห็นความพร้อมของเราทุกๆคนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
จะส่อแววสิ้นสุดทางเพื่อนเรานะคะ ก็คงต้องรอติด